ปกติปกติมันนึงสันโตไม่พี่ได้เลยพี่มาไม่เบื่อ นี่ช่วยเหลืองห้องอ่า พี่เต็มเป็นอะไรมั้งครับบอกว่านไหม
เบาหวานความดันนะ
อ่าครบเลยต้องกินนะครับเดือนช่องฟองต่อคน เบาหวานความดันหัวใจไขมันสะสมส่วนเกินเยอะๆเนี่ยต้องกินนะครับพี่ชายผมนะครับพี่พี่วันเต็มอวภาคนะครับพี่ชายที่รักกันมาร่วมยี่สิบปีครับแล้วก็ก็ยังเสียดายนะครับเจบีเราไปซะก่อนนะครับถ้าเจบีไม่ไปก่อนเนี่ยเราสามพี่น้องเนี่ย ไปไหนมาไหนกันตลอดนะนึกถึงบรรยากาศเก่าๆสมัยที่เราอยู่ไทยพาณิชย์นิวยอร์กไลฟ์ประกันชีวิตอ่ะพี่เต็มกินเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายฟังเลยเพิ่มเติมไหนมาแล้วเนี่ย เป็นพี่ชายนะครับ แล้วก็พี่ชายไม่สบายเป็นเบาหวานหัวใจความดันนะครับทั้งหมดในนี้จะมีข้าวกล้องอยู่สิบชนิดนะฮะแต่ว่าเราจดสิทธิบัตรอยู่ที่เก้าชนิดสามสีครับหนึ่งข้าวกล้องงอกมะลิแดงช่วยเรื่องของโลหิตจางและก็เบาหวานที่พี่ชายผมเป็นครับเพราะว่าเบาหวานมีสองทางที่มาก็คือเป็นทางเรื่องของพันธุกรรมนะครับสายพ่อคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเป็นเราก็มีโอกาสเป็นนะครับสองมาจากเรื่องของอาหารการกินครับอย่างเช่นเรากินแป้งเยอะนะครับกินเส้นก๋วยเตี๋ยวเยอะๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับอย่างขนมจีนก็เหมือนกันนะครับของหวานนะ <laughs> ตัวร้ายเลยน้ำตาลนั่นเองนะครับทำให้อ่าเป็นเบาหวานได้ง่ายขึ้นครับวันนี้ไปช่วยปรับระดับน้ำตาล ให้อินซูลินอยู่พอดีพอดีไม่สูงเกินไปไม่น้อยเกินไปข้าวกล้องงอกนี้เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนและเป็นอาหารอย่างเดียวนะนะครับอย่างนี้เป็นไรซ์เบอร์รี่นะครับเรามาสามารถทำเป็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้
ข้าวหมาก
ข้าวข้าวหมากได้นะฮะนี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะฮะข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็อยู่ในกระป๋องนี้ด้วยนะครับเป็นหนึ่งในจำนวนสิบชนิดเก้าชนิดนะครับนี่นี่เชื่อเรื่องน้ำตาลนะครับแล้วก็ โรยจางช่วยบำรุงตับนะครับถ้าตับคุณดีนะฮะเลือดไหลเวียนดีครับหมายความว่าเลือดคุณจะได้เพิ่มอ่าเขาเรียกเพิ่มเม็ดเลือดแดงให้ดีขึ้นด้วยนะครับข้าวกล้องงอกมะลิแดงครับข้าวกล้องงอกทับทิมชุมแพนะครับช่วยเรื่องของยับยั้งเซลล์มะเร็งครับไปยับยั้งการแพร่กระจายนะครับคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยเพลียนะครับอ่อนเพลียง่ายนั้นข้าวกล้องนี้ในกระป๋องนี้ชงดื่มทุกวันครับสามเวลาอย่างน้อยนะทำให้เขามีเรี่ยวมีแรงครับโรคมะเร็งที่เป็นอยู่ก็ อยู่แต่เขานะครับเขาจะไม่มายุ่งกับเรานะฮะทำให้คนป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยมีกำลังวังชาดีขึ้นกินข้าวได้นั่นเองครับ ข้าวกล้องงอกข้าวกล้องงอกสังหยดเป็นพันธุ์ของจังหวัดพัทลุงครับก็จะช่วยเรื่องของความจำนะครับใครที่มีความจำเสื่อมสมองเบลอๆนะฮะเหมือนผมเนี่ยเมื่อก่อนเบลอแล้วก็เสื่อมเพราะว่าเราดื่มเป็นคนดื่มเยอะมาก่อนนะครับแล้วก็บำรุงโลหิตด้วยนะฮะหมายความว่าไปดูแลตับนะครับแล้วก็ช่วยชะลอความชรานะครับข้าวสังหยดเนี้ยมีโปรตีนนะสูงนะเขาเรียกสารอาหารสูงมากครับเป็นของจังหวัดพัทลุงนั่นเองครับข้าวกล้องงอกกขสี่สามนี่หุงกันทุกวันนะฮะหุงดื่มหุงชงนะฮะกิโลนึงก็หลายตังค์ครับสังหยดนี่กิโลเป็นร้อยนะฮะ ที่พูดมาเนี่ยแพงนั่นเลยครับ ข้าวกล้องงอกกขสี่สามเนี่ยเป็นข้าวกล้องงอกที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำมากครับในบรรดาข้าวทั้งหมดเนาะเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานเหมือนพี่ชายผมมากเลยฮะและก็ควบคุมน้ำหนักก็คือไปเอาไขมันสะสมส่วนเกินที่หน้าท้องเนี่ยสำคัญมากเลยทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนาะไขมันที่อยู่ในเนี่ยเนี่ยต้นแขนบ้างสะโพกบ้างเนี่ยที่เอาเอาลงยากมากเลยครับแต่ข้าวกล้องพันธุ์นี้เนี่ยเขาเป็นธรรมชาติไปช่วยเอา ก็เรียกว่าสะสมไขมันสะสมที่ตกค้างเยอะๆเนี่ยออกมาได้ครับอย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนเจ็ดสิบห้านะโอ้โหหนักเลยก็เหนื่อยมากเวลาทำงานนะครับตอนนี้เหลือหกสิบหกกิโลกรัมครับเดินไปไหนเนี่ยว่องไวขึ้นแล้วก็ไม่เหนื่อยครับเหนื่อยช้าลงนะครับอ่ะมาพูดถึง